สวัสดีจ้า พอดีเห็นหลายคอมเมนต์ให้ช่วยสอนเรื่องจูนเสียงให้หน่อย จริงๆเราสอนไปแล้วคลิปนึง แต่คลิปนี้จะละเอียดกว่าคลิปที่แล้วนะ ใครสนใจคลิปที่แล้วกดตามลิงก์ได้เลย จะมีรายละเอียดแอปที่เราใช้ มาต่อกันดีกว่า เริ่มต้นเราต้องมีแอปจูนเสียงที่สามารถโหลดมาจาก App Store หรือ Play Store ได้เลย 2 ก็คือเราต้องมีค้อน ซึ่งร้านส่วนใหญ่เขาจะแถมมาให้กับเครื่อง kalimba 3 เราต้องทำการเช็คเสียงก่อนทำการจูนเสียง ซึ่งโดยปกติแล้วร้านเขาจะจูนเสียงมาให้ระดับหนึ่ง แต่บางร้านก็ไม่จูนอะไรมาให้เลย ฉะนั้นเราก็ต้องเช็คเสียงก่อนว่าตรงกับคีย์หรือไม่ โดยเราจะเริ่มเช็คจากคีย์ต่ำสุดคือคีย์ C ระดับ 4 เช็คทุกคีย์ว่าตรงตามระดับชาร์ตนี้ไหม หากอันไหนไม่ตรง ค่อยๆทำการจูนทีละอัน วิธีใช้แอปนี้ก็คือ ให้ดีดถ้าได้สีส้มแสดงว่าเสียงสูงเกินไป ดังนั้นเราต้องใช้ค้อนเคาะจากด้านบนเพื่อให้เสียงต่ำลงมา จนดีดอีกครั้งแล้วได้สีเขียว หากคีย์ต่ำเกินไปจะขึ้นสีเหลือง เราต้องดำเนินการเคาะจากปลายให้เสียงมันสูงขึ้นตามภาพนะคะ จากนั้นลองดีดอีกครั้งจนเห็นขึ้นเป็นสีเขียว ถือว่าเรียบร้อย ทำทุกอันนะคะ จนได้คีย์ตามนี้เลย
ทีนี้บางคนจะเจอเคสหนักอย่างเช่นเป็นเสียง F sharp 4 ถ้ามันอยู่ที่แท่ง A4 แสดงว่ามันต่ำมาก ให้เคาะให้แท่งนั้นสูงขึ้น จนเช็คเสียงแล้วได้ A4 สีเขียว หรือบางคนจะเจอแบบนี้ก็คือ แท่ง D5 แต่ดีดได้เสียง D5 sharp
แสดงว่าเสียงสูงเกินไปต้องเคาะแท่งนั้นลงมาให้ได้เสียง D5 สีเขียว ค่อยๆ ปรับให้ทุกแท่งมีคีย์ตรงตามภาพ อาจจะใช้เวลาและความอดทนมากหน่อย แต่ทำให้ kalimba ของเราเสียงเพราะขึ้นแน่นอน